รวมเลขเด็ด 10 สำนักงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2565 ได้เวลาลุ้นกันอีกรอบแล้วกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2565 สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะเสี่ยงโชคเลขอะไร วันนี้เรามีเลขเด็ดจากสำนักต่างๆ รวมทั้งคนดังมาเป็นแนวทางให้กับทุกท่านในการซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งต้องขอบคุณ Facebook และเว็บไซต์ทั้ง 10 แห่งมาณโอกาสนี้ด้วย อันดับ 10 เลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดง 5 7 8 2 เด่น 8 3 4 8 8 1 1 8 8 4 4 8 8 7 7 8 รอง 5 9 8 5 5 0 0 5 5 6 6 5 5 8 8 5 อันดับที่ 9 เลขเด็ดมหาทักษาประจำงวด 16 ตุลาคม 2565 3 6 7 1 8 อันดับที่ 8 เลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียน เด่น 0 9 0 1 4 0 6 0 1 1 0 0 6 6 0 0 8 8 0 รอง 1 8 2 1 5 1 6 1 2 2 1 1 3 3 1 1 6 6 1 เด่น 0 8 1 9 อันดับที่ 7 เลขเด็ดม้าสีหมอก วิ่งบน 1 0 ถึง 1 0 3 0 9 1 3 1 9 วิ่งล่าง 5 5 ถึง 7 5 1 5 8 7 1 7 8 อันดับที่ 6 เลขเด็ดบางกอกทูเดย์ 8 1 5 2 3 6 9 อันดับที่ 5 เลขเด็ดแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ 10 เลขเด็ดเลขดัง 16 ตุลาคม 2565 1 3 8 9 5 9 1 7 2 6 1 4 7 0 2 3 2 1 1 6 อันดับที่ 4 เลขเด็ดแม่จำเนียน 10 เลขขายดีงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2565 38 59 56 79 54 39 64 53 85 04 อันดับที่ 3 เลขเด็ดโอเคลอตเตอรี่ 10 เลขฮิต 13 59 89 58 26 79 17 23 61 18 อันดับที่ 2 เลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ 16 ตุลาคม 2565 1 2 6 4 8 และอันดับที่ 1 เลขเด็ดหนังสือพิมพ์ Daily News 1 3 5 2 8 9 6